สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง2015นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ อัปเดตสินค้าวันนี้นะครับ วันจันทร์ช่วงเย็นๆนะครับ มี L1-245 เพลาเดียวนะครับคันนี้สีสันสวยนะเครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับ อันนี้เป็นรถเก่าบ้านนะครับ ขายได้หมดนะครับ จะแยกหรือจะยกก็ได้ครับ จะยกเป็นคันก็ได้ครับ จะแยกเอาชิ้นส่วนตัวไหนก็ Sarot Thodsaporn ยินดี ให้บริการนะครับ 095-424-9698 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวผมมาแจ้งที่หลังนะครับ หรือเผื่อท่านใดที่อยากได้บังโกลชุดกาบนะครับ ติดต่อผมเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ สวยๆครับแบบนี้ครับเดิมๆเก่าบ้าน 100% ครับ นี่ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ L2605 เป็นเพลาเดียวเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์3สูบมาพร้อมใบดันด้านะครับ ตัวนี้ครับ สีสันเดิมครับรถในตำนานนะครับ อันนี้ครับ รถในตำนานเลยครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ เรื่องรถไถเล็กเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราและอะไรถอดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ 095-424-9698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ขอบพระคุณครับ